ก็จะมาอุดหนุนกันเยอะ มีทั้งต้น มีทั้งที่ตัดมาแล้ว
ค่ะ ใช่
ปราณี สมคิด จงจิต คนนี้ไม่รู้จัก อ่า ขอบคุณค่ะสำหรับผักอร่อยอร่อย โอ้เยอะเลยพริก กระเรียงมะเขือเปราะเยอะจริงๆ ถั่วก็สวยสวย แมงลัก คะน้า เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างใน มีร้านค้า เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตนะคะ เกือบเที่ยงแล้ว <laughs> ไปหาอะไรทานก่อน ยังอยู่ทั้งวันไม่เป็นไรค่ะ โอ้ยไม่ได้มานานเลยนะคะเนี่ย มางานสวน บ้านตุ๊กตา
สวัสดีจ้า
เพื่อนสาวตัวติดกัน
เพื่อนสาว ตัวหน้าดำไปหมดตอนนี้
เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็ได้ทานอะไร อิ่มแล้ว ไปถ่ายรูปต่อได้ เข้าไปดูข้างในนะคะ ร้านค้าแต่ละร้านมีอะไรขายบ้าง ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะคะ เรามาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย เดินดูไปเรื่อยๆ วนขวาแล้วกัน ตามกฎจราจร ต้นพริก ชวนชื่น ตรงนี้ก็เป็นมุมนวดไทย น่าใช้บริการนะคะ ป้าน้อยปลาทู เดี๋ยวไปดูด้านหน้าค่ะ มีแคบหมู
เออตำยังนอกโคกๆ
แคบหมูอร่อยค่ะ และอันนี้คือตัว
อันนี้ดักแด้
ดักแด้ จ้ะ
จิ้งหรีดจีซอนสดิ้งมีหมดเลยค่ะ
โอ้โห
สองกล่องยี่ห้า
สองกล่องยี่ห้าแล้วป้าน้อยสวัสดีค่ะ ปลาทูตัวโตๆจากป้าน้อย ปลาส้ม โอ้เยอะเลยนะคะ อ่าไปต่อเลยค่ะ อันนี้ของสวนตุ๊กตาเขาเอง เคยมาสัมภาษณ์เขา แล้วก็บอกว่า ต้องใส่ไม้ไว้อย่างเงี้ย ไม่งั้นคนจับ สีถลอก <laughs> สวยงามค่ะ เป็นเอกลักษณ์เลยนะ ตรงนี้ เขยลาว แวะกันนิดนึง
ไม่ขึ้นจากเปิดออกกินเลยฝรั่งมองเต็มเลยเมื่อกี้นั่งกิน
ผลไม้
ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ ไม่เอาเงินคืนเปลี่ยนอย่างอื่น
มังคุดเงาะ
เป็นอะไรก็ได้นี่เป็นไอเนี้ยหรือว่าเป็นเงาะก็ได้
ทุเรียน
จ้าสี่สิบเพราะว่ากินไปแล้วกล่องหนึ่ง
มะม่วง
เอาเอาเป็นไอเนี้ยก็ได้เนี่ย อันนี้อันนึงแล้วก็เงาะ ให้มันเป็นให้เป็นสี่สิบบาท
หน่อไม้ เยอะแยะเลย
ที่แสงแดนอีสานใต้
อันนี้ขนม
ลำกินตองลำตักกะแตนตำเท่าในนา ออกเอวบาง
ข้างในก็เป็นที่เด็กเล่น นั่งทานได้โหนี่ตรงนี้ห้องใหม่นะคะ ครั้งที่แล้วเป็นแต่สนามหญ้า อันนี้ให้นั่งได้แล้วยิ่งอากาศดีๆอย่างเงี้ย ดีมากเลย ร้านนี้ขายอะไรเอ่ยขายเมี่ยงคำ แล้วก็ข้าว ข้าวหน้าหมูเหรอคะพริกกะปิ อ๋อไม่ใช่ข้าว คลุกกะปิ ใช่ไหมคะ ว้าว
อ่าห่อหมกปลากายผัดเผ็ดปลาดุก ห่อหมกปลาแซลมอน
โอ้เยอะเลย สำเร็จรูป ขนม ขนมตุ๊กไทยเดสเซิร์ต อ๋อ อันนี้กุ้งอ๋อหรือยำ
แช่น้ำปลาจ้ะ
โอ้แซ่บแซ่บ
แดนอีสานใต้ลงมาไหลได้มาพบ ลมกินตองลำตักกะแตนตำเท่าในนา เอวบางว่ารักว่าชังนางอัปสรา บินเห็นทุ่งกุหลาบบอกเมืองว่า เรา อัน ร้านค้าด้วยกันแล้วกัน
สวยจังเลยค่ะ ฮอลแลนด์หรือเบลเยียมคะ ว้าว
ขอบคุณครับผมขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านด้วยกันแล้วกันวันนี้เดี๋ยวเจอกันสนุกสนานกันแน่นอนครับผมพี่น้องที่ชอบที่ไหน
ซื้อขนมกัน ขนมขนม ขนมน้องเมย์หรือเปล่า
ขอเชิญทุกท่านกันแล้วกันด้วยครับผม ผลงานเพลงเราไปเดี๋ยวทยอยจัดให้ครับผมตรงนี้
น้องเมย์หรือเปล่าลูก อ๋อ
แขกผู้เกียรติทุกท่านด้วยกันแล้วกันนั่งดื่มนั่งทานกันไปเรื่อยๆครับผมช่วงนี้ ไปแบบสามชาติหน่อยก็แล้วกันครับผมช่วงนี้ ขยับจังหวะขึ้นมานิดนึง
โอ้ยเยอะเลย
ตามมาจนไกล
ปีแล้วเนี่ย ป้าก็ตามมาไกลอ่ะ
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
เดี๋ยวไปดูอาหารขึ้นชื่อของสวนบ้านตุ๊กตาเขานะคะก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้น แล้วก็มีไส้กรอกอีสาน เมื่อกี้ได้ชิมหมดเลย ยกเว้นก๋วยเตี๋ยว
แต่งงาน
เดี๋ยวทำให้เขาห่อกลับบ้าน ไปนั่งทานที่บ้านสบายๆนะคะ แล้วเดี๋ยวไปชมกัน ลูกชิ้นไส้กรอกอีสานค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาจางเอาดังทำไม ยิ้มสว่างด้วยตามสิบอย่างเจ้า เจ้าเสียจนนาที แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมาบ้านเราเมื่อตอน สามสิบ นะครับผม เออแม่แก้มสองหยิบ ผู้การจะเราว่าล่มเหลือห้าผัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว ห้าสิบยังแถว แถวเสียจนหน้าจี แม่มะพร้าวลืมตันละน้องเอ๋ยมาบ้านเราเมื่อตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ สามสิบดูเสียงสวย โอ้ปานไหน สุดท้ายต้องมา เศร้า คนที่สนใจ แต่อายกับมองข้ามเขา ผิดหวังต้องมานั่งเศร้า กอดเขาก้มหน้าก็ ศอก คนที่อายหา กับคนที่หลงหาย สองคนต่างกันมองใด บอกน้องอายติดต่อ เห็นเที่ยวมองตลอดเวลา วัน วาเลนไทน์เขาโยนดอกไม้ ไอออกหน้าตา โอ้บอกผู้สาวบ้านนา คนดี ไปเก็บเอา บ่เห็น แต่น้องบูชาด้วยใจ ยังจนหัวใจอาย
เมื่อได้อุ่นหนาฝาข้างบรรยากาศดีนะพี่น้องเนาะเมื่อนี้บรรยากาศดีแห้งอาหารการกิน น้ำมันค่ะ
อายเอ้ย เอาอีเล่ สารด้วยน้ำใจ ไม่เลือกได้จนเรือ
อ๋อ สวย ไม่แพง ไม่แพง ค่ะ งะ ว้าว เมื่อกี้ทานอร่อย
อร่อยใช่ไหมแม่ โอ้ยขอบคุณค่ะ ดีใจจังเลย อันนี้มียำตีนไก่ด้วยเหรอ
มีค่ะ
เอาสั่งเพิ่มอีกอันหนึ่งเอาแซ่บๆเดี๋ยวเดินกลับมาเอา
ได้ ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ พี่ไม่ชิมเหรอ ชิมหน่อยมา เอาแบบที่ชอบ อยากใส่อะไรเพิ่มบอกได้เลยนะคะ พอแล้วเนาะโอเค สีคือแบบ
อยากสั่งอยากสั่ง นี่แหละมันถึงมีแรงใช่
แสงเทแน่นอน แล้วก็ตำไทยไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
ร้านแม่ชน เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เอ้ย เก่งเก่ง ผ้าหน้าใส่สบายนะคะ มุมนี้มุมสวยงาม สวยสวยสวยไหมสวยไหม
จ้าอืม
น้ำลำไยค่ะ
ลำไยนะคะ
ตอนนี้ ทานอิ่มแล้วสนุกสนานเจอกับคนรู้จักได้ทักทายกันนะคะ ก็กลับบ้านได้ ขอบคุณคุณตุ๊กตาและครอบครัว ที่ได้จัดงาน ในลักษณะนี้ให้คนไทยได้มาร่วมสนุกสนานกัน เป็นประจำทุกเดือนในภาคของฤดูร้อนนะคะ แล้วก็ถ้าเผื่อว่าท่านใดเห็นแล้วโอ้น่าเที่ยวนะมันก็ไม่ได้อยู่ไกลมากเลยเออคราวหน้ามาได้ติดตามที่เพจของคุณตุ๊กตา ซึ่งว่า ในความอร่อยผักผลไม้ผลิตภัณฑ์ไทยบรรยากาศไทยๆปิ้งกันย่างกันสดๆควันขึ้นขโมงชองเชง <laughs> เรียกว่ามาแล้วเหมือนอยู่ในเมืองไทยแล้วหายคิดถึงเมืองไทยไปเลย สวัสดีค่ะ